สำหรับแบ้นะครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินอย่าฟ้าวตายนะครับ ที่สุดของความแซ่บก็คือแบ้เนี่ยนะครับ สำหรับเฮ็ดแบ้เฮาก็ต้องแล่ขาลงมาก่อนนะครับ มันจะเฮ็ดง่าย
เฮ็ดยากเด้ ต้องระวังดีๆ คันขนถืกคิวครับเลย
แต่ว่าแบ้นี่พยายามอย่าขนถืกนะครับ คันขนถืกเนื้อมันสิขิว มันสิบ่แซ่บ คนเฮ็ดต้องฝีมือจักหน่อยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญก็คือบ่าวต้อม ชาแนล เป็นผู้ตรัสรู้เรื่องแบ้
เฮ็ดตัวนี้
แม่มีลูกบ่
มี มี ฟัง
เอาแม่
โอ้ ยังบ่ทันได้ตายอย่าฟ้าวกินเด้อครับ ประเภทแบ้นี่
3,000
เขาบ่มีเงินแม่เด้อ
จักบาท ใช่ 3,000 เงิน
เขาสิขาย 3,000
ครับ ขอบคุณออเดอร์นะครับ วัวหันของเฮาก็มีออเดอร์มาตลอดนะครับ ทางเขาสวนกวางนะครับ เหลือรอให้ไฟลุก เฮาก็ทำการละย่างนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นการตากให้เลือด ให้น้ำหมัก ให้น้ำคาวมันไหลออกก่อนนะครับ
นั่นถึงเนื้อเราคน
สำหรับเนื้อแบ้มันสิเป็นสีแดงๆ นะครับ โอ้ เนื้องามกว่างัวเลยครับ เนื้อแบ้นี่มันสิเป็นเนื้อแบบนุ่มๆ หอมๆ แต่ผู้ว่าโพดก็ออกกรอบๆ นะครับ โอ้ เนื้อนี่คักอีหลีเด้อ
แม่ยี่แมว
เนื้องามอีหลีครับ เนื้อแบ้นี่
แม่ยี่แมว เมียเพิ่นนี่
แดงจึ่งครึ่งอยู่
ย่างนี่บ่ต้องห่วงเลยย่าง
โค้ง โอ้ย เบิ่งมันๆ อยู่
เนื้อมันสิ
เบิ่งย่ำมันย่ำหันโลด
เนื้อมันสิดีกว่าอันเนื้องัว เพราะเนื้องัวมันสิบ่มีมัน แต่ว่าอันนี้มันสิออกมีมันจักหน่อย
หล่นหล่น
แม่น
ธรรมดา เพราะว่าแบ้มันขนหล่นอยู่แล้ว
แบ้นี่บ่ได้ใส่แชมพูกันผมร่วงนะครับ ถ้ามันใส่แชมพูกันผมร่วง มันก็จะเฮ็ดให้ผมมันติดผิวหนังดีกว่านี้
จริงจังเลย ติดตลก ติดตลกจังเลย
เดี๋ยว
ก่อนเฮาสิฆ่า เฮาก็ต้องเอาแบ้เฮานี่ไปสาหัวโดยการใส่แชมพูอิหยังก็ได้ ยี่ห้อใดก็ได้ บ่ให้ขนมันหล่น
เดี๋ยว
แล้วเวลาเฮาเฮ็ดมันก็สิเฮ็ดง่าย
เฮ้ย ขาลายแม่งมาคัก
ขาลายแม่ง เนื้อแม่งงามกว่าเนื้องัวตัวนี้ ว่ามันเนื้องัวงามแล้วแหม เนื้อแบ้นี่งามกว่าอีก เพราะเขาเจ้าซื้อขายกันแพงแล้วแหม
เรื่องย่างนี่บ่ต้องห่วงเลย
เบิ่งครับ โอ้
คนว่าเขียวๆ นี่ มันบ่ว่าแต่ข้าวเดียวเลยหมด
อย่าไปเชื่อคนเว้าเด้อครับ ว่าเนื้อแบ้มันขิวมันหยัง พี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่ เบิ่งเต็มตาโลดนี่ เอา เนื้อมันงามปานนี้มันสิขิวอยู่ติ เอา แดงจึ่งครึ่งนี่แหม
แดงกว่านี้ก็แดงจืดพุ่นละ
เออ เชื่อผู้ขากินประจำนี่ครับ ความแดงบ่ต้องบ่ถึงนะครับ ผู้ใดเอาเฮลูบอยมาสีดใส่นี่
คนดูหัวเด้ หนักหัวเด้มาตัว
คำเก่า
ทางนั้นมันก็มาขึ้น
เบิ่งเดี๋ยวจะงานนี้อันนี้ก้อนหมวกเลย
เนื้อแม่นซอยจุนี่คักเลยเด้อครับ คนย้อน พอเขาเจ้าเฮ็ดเนื้อจุมาเฮ็ดใส่แบ้
เนี่ยเราทำบุญใกล้บ้านเนี่ย คนอยู่ว่าซื้อเหล้ามานำ เขาต้องดัดเสียงมาเลย เขาจะไม่ให้งานจัดด้วยก็กินบ่ได้
พี่น้องมึงเด้อ
โอ้ คันหันคืองัวเนี่ยหลาย
เสียดายเนื้อว่ะ พวกนี้มันแต่ซอยจุดีอีหลีเด้พวกนี้
เนาะ
เนื้องามอีหลีเด้เนาะ เนื้ออันเดียวกันเลยเด้กับอันงัวเนี่ย โอ้ ครับ เนื้องามอีหลีเด้ครับ เนื้อแบ้นี่อย่าไปหาเสียเด้อว่ามันบ่แซ่บคน ผมว่ามันเนื้องามกว่างัวพุ่นเด้นี่
แรงสิออกไปพุ่นอยู่
ถืกโครงมัน ปาดตับออก มาตะเวนเถอะ โอ้ แดงจึ่งขึ่งเด้อครับพี่น้อง เนื้อแบ้เด้อ ไผว่าเนื้อแบ้บ่งามครับ มาเบิ่งเด้อเนื้อแบ้ งามแฮงเนื้อแบ้
สาวจ้อยเมียแล้วติ
โกแล้ว โกโกแล้ว
ออกเลยวะ
ไปใช่นี่
สูบยาหลายว่ะ ผมว่า
สวัสดีครับ
มันเฮ็ดแดดเดียวเนื้อแบ้นี่ได้ขายได้เด้อ ผมว่านี่มันเนื้อมันงาม เวลาทอดนี่ใส่กระเทียมหน่อยนึงคือจะหอมดีเลย คิดว่า เนื้อแบ้นี่บ่ต้องพูดถึงเลย
ยมมุมมุมมับมับ
ย่างแบบไม่ไหม้ ไม่ไหม้นะครับ ย่างแบบไม่ไหม้ ได้เถียงกันเสียวไหม้หรือบ่ไหม้ ไม่ไหม้ <laughs> ย่างกินครับ เว้ย มาเล่มกินคือแท้ อ๋อโถ แซ่บอ่ะ อ่ะ สุกแล้วตัวซื่อนี่ เป็นรสพะโล้พริกเผานะครับ อร่อยที่สุดในสามโลก ฮะ ครับ งานก้อยซอยแซ่นี่ขาดบ่ได้ก็คือพริกผงบ่าวเป้ ชาแนลนะครับ อร่อยที่สุดในสามโลกนะครับ คั่วด้วยไฟเตาถ่าน ถ่านกับถ่านไม้จิก ไฟแรงไฟดีก็คือถ่านไม้จิกนะครับ ทีมงานนะครับ ยามแลง
ถ่านกับมันถ่านไม้จิก
เอา ตักออก ตักออก เดี๋ยวน้ำปลามาสิใส่ ตักกินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ลูกน้ำมันนี่ไหม
ไส้นะครับ โอ้ แต่แซ่บแฮงไส้นะครับ โอ้ ไส้
โอ้ ไส้ครับ โอ้ ไส้ ไว้พี่น้อง
ไส้งัวหรือไส้แป้เนี่ย
ไส้งัวครับ ไส้งัว
ไส้งัว
แม่นครับ
ก็ไปยัง
อ๋อ แต่แซ่บครับ
กินเบียร์กูละบ่ท้องว่ะ ผสมบ่ บ่ บ่ เกี่ยวเลย คือคนกันแต่ว่าแม่คนจะไปเรียนหลาย
เปิดไฟไม่เห็นเนี่ย
ต้องไปเชียร์ใส่กูได้วันอังคารเนี่ย ทีมงานเฮา
ไปเถียงเขาเบิดเลย เชียร์เขาบ่ควรมื้อนั้น กูจะว่าเห็น กูเห็นนี่หัวแดงๆ อยู่ข้างหน้าแหม กูเชียร์ใครกูเบิ่งจังซี่ หัวแดงๆ แหม
คันแม่นตัวใดมีการเสีย